โอเค โอเค ไปครับ go go ครับ go
Go go go
คุณเคียวกลายเป็นอะไรอะ
เอากลายเป็นสาว Resident Evil เฉยเลยครับ
คุณเคียวหาเจ้าเจอเจ้ายอมทำอะไรก็ได้ตามคุณเคียวหนึ่งอย่าง
อ้าวได้เลยได้เลยชอบเหลือเกิน
มั่นใจ
ชอบเหลือเกิน
หนัว
อุ้ย เหมือนไม่เห็นอะเหมือนไม่เห็นอะเหมือนไม่เห็นเลย
หนีทำไมอะ
อ๋อนี่ใส่นี่ได้
นี่เจอแล้วเจอแล้วเข้าแล้ว
อุ้ยเจอเลยเจอเลย เจอเลยเจออุ้ยมานี่ อุ้ยโอ้โหตัวกระโดดเลยเมื่อกี้ไหน ไหนว่าจะยอมไหนว่าจะยอม
คุณเคียว ไม่รู้
วันนี้เลยอุ้ยเหมือนนี่เหมือนนี่ เหมือนนี่ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหตัวกระเด็นเลย
อีกแล้วอ่ะ
ช่วยผมด้วย
ทำไมมีกระสอบทราย อะไรครับเนี่ย
เตียอยู่ไหน
น่ากลัวมาก
เตียก่อน
ช่วยเตียด้วยสิ
ไปไหนอ่ะเอ้า
แปลงต่อหน้าต่อตา
ไหน อุ้ยเอ้าติดอะไรอ่ะ
นี่เลย
อย่าอุ้ยโอ้โห
ผมทุกคน
มามงกันได้ด้วยมามงเฉย
แปะ
เฮ้ย
แปะแปะแปะไม่ให้ไม่ให้
เฮ้ยโอ้โหมี Fortnite ด้วย
อันนี้เสร็จแล้วดิ
มีฟอร์ดอะไรนี่อะไรกันครับนี่ เฮ้ยโอ้โหเจอเลยเจอเลยโอ้โห ก้อนอะไรเนี่ย
ใจวันนี้บอกเราอย่างนี้ไม่ได้นะลูกยาว
ก้อนอะไรก้อนอะไรหายเอาหายเลย เรียบร้อย
ทะลุอยู่ไหนทะลุอยู่ไหน ไม่ทะลุตายแล้วนี่หรอ
ทะลุตายแล้วครับ
เฮ้ย
ยมโลกแล้ว
เฮ้ยโอ้โหไม่ทันอะไรกันเนี่ย
ช่วยยังไงล่ะเนี่ย
ไหนช้อปปิ้งหน่อยสิ
คำว่าเพื่อนของเจ้าไม่มีความสำคัญเลย
มันล็อก เขาล็อกไว้อะโถ
ไว้
เฮ้ยเฮ้ยหูตุ๊กตาตุ๊กตา
กระต่ายกระต่าย
ตุ๊กตา เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วเงี้ยแงน
เฮ้ย
เงี้ยแงนเรียบร้อย
โอ้ยหน่อย เรียบร้อย
สวยมากครับทุกคนโอ้ my god เราหนีรอดเราเป็นผู้ชนะ
โอ้โห
whoopee cushion จะเป็น
ทุกคนไม่รู้จักคำว่าจุตา
เป็นถุงตดใช่ไหมเป็นถุงตดใช่ไหม whoopee cushion
อุ้งอุ้งอุ้งอันนี้ตัวนี้มันบ๊อบฟินเนี่ย อุ้ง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 อุ้ยอะไรอะอะไรอะ
ไม่เขารู้ดิปะโถ
อะไรอะ
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
เก้าอี้หรือเปล่า
เฮ้ยใครอะ เนี่ย
อะไรเนี่ย
แล้วมันมีเสียงแบบแปลกๆด้วย
นี่คืออะไรอ่ะ
เอาละเอาละ
เสียงแบบแฉะมากอะ
ผีเริ่มเกิดการเรียนรู้แล้วผีเริ่มเกิดการเรียนรู้แล้ว
วิ่งอ่ะ วิ่งวิ่งวิ่งช่วยช่วยช่วย เนียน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 
เหมือนอยู่ใกล้ๆเลย
ได้ยังไงกัน
เอ้ยเดี๋ยว
ตีอยู่ไหนอะ
เนียนมาก อย่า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  อย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ข้างหลังระวังข้างหลังหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยว
อ้าวเพื่อนแล้วเหรอ
วิ่ง วิ่งวิ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วรอด
ทำไมได้
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้
โอ้ยยังไม่ได้สักเครื่องเลย
ทำไม ใช่
ช่วยด้วย
อ่ะทุกคน
อะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเป็นเอือ
โอ้ยเอาไม่ปิดประตูด้วยเหรอ
ล้มอีกแล้ว
ไปก่อนละบุยบุย
ช่วยด้วย
โอ้ยเห็นโอ้ยเห็น
เฮ้ยดีเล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 ยเฮ้ยสวย
อยู่ไป
ลือไม่เชื่อจริงๆเลยว่ามันผีคน
สวยไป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 
อะไรเนียน
ต่อไปชัวร์
เห็นคนไม่ดีตรงไหน
อย่าอย่าตรงนั้นอย่าอย่า
เฮ้ย
อย่าทำอย่าทำ
อย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกเขา
โอ้ยโอ้ย เอ้าเอ้ามีจริงเหรอ
โดนเฉย
เอ้า
เอา
เอ้าเอาอยู่ตรงนั้นเหรอ
เอาเรียบร้อย
ขอโทษ อยู่ตรงนั้นหรอกเหรอ
แล้วว่าไหนบอกเล่น
ตัวนี้มันเล่น
อุ้ย
ไม่เป็น
ง่ายอ่ะ
ครับเสร็จเครื่องนึงถือว่าชนะครับถือว่าชนะถือว่าชนะแล้ว
อุ้ย ถือว่าชนะด้วย
จะเสร็จไหมนะ
เออเครื่องเดียวคือชนะเครื่องเดียว
จะเสร็จไหมนะเครื่องหนึ่งที่ว่าเนี่ย
เอาละใกล้ละใกล้ละ
โอ้โห
ใกล้ละสู้ครับสู้ครับ
ใกล้ละอีกนิดหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
ใกล้จะเสร็จแล้วครับใกล้จะเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อุ้ยโอ้โห
เฉยเลยอ่ะ
เรียบร้อยเฉยเลย
รู้ได้ไงวะ
เรียบร้อยเฉยเลยรู้ได้ไงอ่ะ
หรือเพราะมัน
ไมเกมมันคือไมเกม
โอรู้เป็นเห็ดโคนจริงๆเหรอครับเนี่ยสื่อสารกับเห็ดโคนได้
โอ้โห เรียบร้อยตีซ้ำด้วยเฮ้ยสวย
อุ้ยคุณเกี้ยวคุณเกี้ยวคุณเกี้ยว
คุณจะ
เฮ้ยอ้าว
ข้างหลัง
ทำไงอ่ะ
เรียบร้อยเฉยเล
โอ้ my god แต่ท็อปปิ้งแย่แล้ว
ย โอ้ยคอนคอนคอนทุบหัวคอน
ของเดี๋ยวครับของ
โอ้ยคอนเล็กมากเลย
ทุบหัว
โอ้ my god
คอนทุบหัวคอนทุบหัว
ไอ้คอนหาย
โอ้ หลอกล่อแล้วหลอกล่อแล้วมาเลยมาเลยห้ลอกล่อแล้ว
โอ นี่แล้วเนียนมากเนียนมาก เอาแล้วเนียนได้ไงครับ
คอนหายไปไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนบอกด้วย
โอ้ ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้ยถังแตกโอ้ยถัง
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน
นี่แพ้เลย
แตกถังแตกอ๋อ
ตีนี่ตีแล้วไม่เป็นจริงไม่ได้เก็บสี่เนี่ย
แก้วแตกกันเลยทีเดียว
มันคือเรื่อง
เออ
จริง
สุดท้าย
เรียบร้อยหมดเลยอ่ะ
นี่แน่
หายหมดเลย
เก็บสี่โอ้โห
กลัวแล้ว
โอ้ยอย่า
ตัวละครของเฮียสามารถจะแปลงร่างเป็นคนอื่นได้
อยู่ด้วยกัน
นี่แนะนำวันนี้แนะนำวันนี้แนะนำวันนี้
อุ้ยโอ้โหมาหมดเลยอันไหน อุ้ย
โอ้ วันนี้น่าสนใจ
โอ้โหดีเลยครับอันนี้ดีเลยเขาแปลงร่างด้วย
ไป เขาแปลงร่างคนอื่นเขาแปลงร่างคนอื่น
เฮ้ยเขาเจาะยางเขาเจาะยางเฉยเลย เขาเจาะยางเฉยเลย
เจาะยาง
ช่วยด้วย
คือแบบเรียนแบบคนคนหนึ่งไปเลยอย่างเงี้ย
ไม่ ใช่เลียนแบบคนคนหนึ่งถูกต้องครับ
โอ้ยเขาเรียบร้อย
<laughs> ช่วยด้วย
เอาใครครับ
ดูให้ดี
กระเป๋าใครครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ระวังกระเป๋านะระวังกระเป๋า
นิ่งนิ่งนิ่ง
สวัสดีครับ
เฮ้ย กระเป๋าใคร กระเป๋าใครเนี่ย
ในที่สุดก็เนียนทักที
เนียนเฉย
โอ้โห กระเป๋าสีชมพูมาจากไหน
เนียนทักที
มาจากไหนก่อนเรียบร้อย
กระเป๋าชมพู นี่ครับเรียบร้อย
เฮ้ย
เลย
Poison Knife แล้วกันครับ Poison Knife
Poison Knife จะทำให้ตีแล้วติดแป๊ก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 
อุ้ย เฮ้ยใครอะ
โอ้ย
ผมเอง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  โอ้โหปลอมไปอย่างนี้มันเนียนจริงเหรอ
อันนี้ไม่เนียน
เฮ้ยแต่เรา
มันปลอมมาคอนเทนต์
บอกมา
ว่าออกประตูยังไม่ได้เลย โอ้โห
อันนี้
เดี๋ยวครับโอเคครับ
เฮ้ยใครอ่ะ คุณเกียวคุณเกียวอ่ะคุณ
ไป
อ้าว
เกียวคุณเกียวตีจับ
เอาน้ำ
แป๊บนึงแป๊บนึง
บอกของใหญ่ก็ไม่บอกโถ่เว้ย
แล้วคือเป็นคุณเคียวตลอดด้วยนะไม่เป็นคนอื่นเลย
อาจารย์เขาสักรอบโอ้สักรอบสักรอบครับมาสักรอบ
คนนี้
นี่นะโอ๊ยติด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 
อีก ติดติดติดเรียบร้อยโดนแน่โดนแน่โดนแน่
ติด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 โอ้ยโดน
หมีตัวโคตรใหญ่ หมีตัวโคตรใหญ่
ครับ
จะได้
นั่ง
ห
รอบแล้วครับเฮ้ย
มีตัวโคตรใหญ่เมื่อกี้
โอ้ยโอ้โหยังไม่ได้นั่งสักรอบเลยครับผม
หมีโดดตัวโคตรใหญ่เลยเมื่อกี้
ขอบคุณหมีมากๆนะครับผมขอบคุณหมีมาก
ใครวะ เมื่อกี้
ขอบคุณหมีมากไหมกอดทีหนึ่ง
หมีเนียนมาก
หมีอยู่ไหนพี่หมีอยู่ไหนไหมกอดทีหนึ่งอยาก
พยายามก่อน
ไม่ไหวแล้ว
หมี
อุ้ยได้ยาพอดีเลย
หมีกระโดดโคตรสูง
หายใจไม่ทัน
เน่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 ไม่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  no
มานี่
no no no
อะไรนักหนอ ยังไงครับฮะอยู่เป็นเพื่อนกันอ้าว
เฮ้ย เขาโดนหมิ่งเขาโดนหมิ่งครับ
มาแล้ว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 
ใครฮอทดอกหรือเปล่าครับฮอทดอกหรือเปล่าถามก่อนครับฮอท
เฮ้ยโอ้ย
ไม่ใช่แล้วจะปาทำไม
ดอกหรือเปล่า
ใครอ่ะคุณใครอ่ะ
ปาได้ด้วยเหรอ
จะปาทำไม
ปาดโดนหัวเหมือนกัน
เอาอีกแล้วเหรอ Kyomu เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอทำไมชอบของใหญ่อย่างเลย
คุณรู้อย่ากลัวนกฮูกไหมครับ
โอ้ยตี
โอ้ยโอ้ยต้องพังด้วย
โอ้ยโดนเลยเอา สวัสดีครับใครครับใครครับใครครับ
อ๋ออ๋อ
มาครับบอกมาบอกความจริง
เฮ้ยมันเหลือแต่ตอ
บอกความจริงบอกความจริง
มันเหลือแต่ตอมันเหลือแต่ตอ
ตัวใหญ่มาก
อุ๊ยเขามาแล้วอ่ะ
มานี่เลย
มัน เนียนไหมครับมันเนียนไหมครับถามก่อนนะ
ก็เนียนนะถูกตอนแรก ไม่เนียนเหรอ
ออกมา ออกมา
แล้ว
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
คือ อย่าง
มีคนมา
ใครมันแปลงเป็นเปียโน
ใคร
คุณเคียวเป็นเปียโน
เปียโนมันเข้าไม่ได้แล้ว
โคตรหนัวตู้เร็ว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 
ทำไมมันมีแต่อันใหญ่ๆเนี่ย
ใหญ่มาแล้วก็พอ
คุณเคียวจะรอดไหมคุณเคียวจะรอดไหม
ไหน ประ ตูอยู่ไหนประตูที่เปิดยังเนี่ย
ประตูเปิดอยู่ตรงนู้นคุณ
เอาเหรอ
ไม่ใช่ประตูนี้
ข้ามเลยข้ามเลยคุณมาผิดทาง
ไม่ใช่ประตูนี้ผิดทาง
ไม่ทัน
ปิดแล้ว
อ้าว
ปิดแล้ว
แต่ไม่ทัน
เรียบร้อยเอ้าอ๋อ
แต่รอด
รอดเหรอ
หมดรอดหมดใช่ปะ
โอ้เรียบร้อย
รอดหมด ใช่ครับ
เอา
แล้วเฮียคือแบบทรมานด้วยไงเฮียไม่ฆ่าไง
เกือบ ไปเกือบไป